มีกรงเล็บที่แหลมคม ร่างกายที่ใหญ่โตมหึมา ออกล่าทั้งสัตว์ใหญ่และมนุษย์ที่หลงเข้าไปในป่า เนโกะมาตะ ปีศาจแมวสองหาง เนโกะมาตะ หรือปีศาจแมวสองหางนั้น เริ่มแรกเดิมทีเป็นเพียงแมวธรรมดาเท่านั้น แต่เมื่อมีอายุยืนยาวและสะสมพลังได้มากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะกลายเป็นแมวผีที่เรียกว่าบาเกเนโกะ และเมื่อบาเกเนโกะสามารถสะสมพลังมากขึ้นเรื่อยๆขึ้นไปอีก จนสามารถแยกหางออกเป็นสองหางได้ มันก็จะกลายเป็นเนโกมาตะ เนโกมาตะนั้นถ้ายิ่งแก่มาก ตัวใหญ่มาก หางยาวมาก ก็ยิ่งฉลาดมากขึ้นด้วย บางพื้นที่จึงเชื่อว่าหากพบแมวสองหางให้รีบตัดหางมันออก เพื่อไม่ให้มันกลายเป็นเนโกมาตะ ไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ บางครั้งก็เชื่อว่าแมวที่แก่มากๆ หรืออายุยืนมากๆ เมื่อตายแล้วก็จะกลายเป็นเนโกมาตะได้เช่นกัน และเมื่อกลายเป็นเนโกมาตะแล้วก็จะอยู่ได้อีกหลายร้อยปี หรือแมวบางตัวที่ฉลาดมากๆ เข้าใจภาษามนุษย์ และมีอายุยืนยาวหลายสิบปี ก็จะถูกสงสัยว่าเป็นเนโกมาตะได้เช่นกัน ตำนานโบราณบอกว่าเนโกมาตะที่อันตรายและมีพลังมากที่สุด มักจะอาศัยอยู่ในป่าลึก เพราะไม่ต้องการข้องเกี่ยวกับมนุษย์ พวกมันมีรูปร่างคล้ายเสือดาว หรือสิงโต มีกรงเล็บที่แหลมคม ร่างกายที่ใหญ่โตมหึมา ออกล่าทั้งสัตว์ใหญ่และมนุษย์ที่หลงเข้าไปในป่า แต่บางเวอร์ชั่นก็บอกว่าเนโกมาตะเกิดจากปีศาจแมวที่กินเจ้านายของตัวเอง และฝังกระดูกไว้ใต้ถุนบ้าน ก่อนจะกลายร่างเป็นคนอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นต่อไปเพื่อรอให้เหยื่อมาติดกับ จึงกลายเป็นความเชื่อว่าไม่ควรให้แมวเดินไปเดินมาบริเวณงานศพ หรือบ้านที่มีคนตาย เพราะมันอาจจะปลุกศพให้ฟื้นคืนชีพ และเชิดให้ศพออกอาละวาดสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้คนได้ เนโกมาตะมีนิสัยโหดเหี้ยม ดุร้าย ชอบกินคนเป็นอาหาร เพื่อเพิ่มพลังและตบะ สามารถพูดภาษามนุษย์ได้ มันจะขยายร่างให้เล็กหรือใหญ่ได้ตามต้องการ เดินและวิ่งด้วยสองขาหลัง ใช้พลังสะกดจิตใจมนุษย์ให้ตกเป็นทาสหรือกินเป็นอาหารโดยที่เหยื่อขัดขืนไม่ได้เลย และที่น่ากลัวที่สุดก็คือมันสามารถใช้เพลิงปีศาจได้ บางครั้งเวลาที่เกิดไฟไหม้โดยไม่ทราบสาเหตุ แต่พบแมวในสถานที่เกิดเหตุ ซึ่งรอดจากเปลวเพลิง ไร้รอยขีดข่วน ก็จะเชื่อว่าแมวตัวนี้คือเนโกมาตะนั่นเอง